สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปและวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก คลิปนี้เป็นคลิปที่ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่อง Sujiko เก้าแปดสองหก วันนี้เรามาซ่อมเครื่อง Moulinex กันนะ เครื่องปั่นผลไม้ปั่นอะไรเนี่ย อ่า มันทำงานได้ปกตินะ แล้วมันก็เกิดการ spark ตรงนี้ขึ้นมา ทีแรกผมก็คิดว่าแปรงถ่านมันหมด แต่ถอดแปรงถ่านมาดูแล้วไม่หมดนะ อ่า ที่ตอนนี้สงสัยอยู่สองอาการ คือทุ่น ทุ่นจุดที่มันสัมผัส สัมผัสกับแปรงถ่านน่ะ มันสกปรกมาก ดำมาก ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ อันที่สองก็คือตัวนี้ ตัว spark killer ตัว capacitor ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยจะเป็นตัวป้องกันการ spark ได้ มันเสียหรือเปล่า ก่อนอื่นผมจะล้างทุ่นนี้ก่อนนะ ให้สะอาดแล้วมาลองกันอีกทีหนึ่ง ถ้าหายก็คือทุ่น ถ้าไม่หายก็คือ C ตัวนี้เราก็จะมาเช็คค่า C กัน อ่ะ ลองดูนะ เห็นไหม ตรงนี้มันมีไฟ spark ขึ้นมา เฉพาะครั้งนี้นะ เพราะแปรงถ่านมันมีสองข้าง ข้างนี้ไม่มี ข้างนี้ไม่มีก็ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว C นะ เพราะว่าตัวนี้ก็มี C คอมอยู่ตัวหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็ไม่มี แล้ว ทุ่นสกปรกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัว C ตัวนี้น่าจะเสีย เราไปล้างตัวทุ่นก่อนดีกว่านะ อ่ะ โถปั่น Moulinex เครื่องนี้เราซ่อมเสร็จแล้วนะ ที่มันมีไฟแลบตรงนี้นะ ที่เราถ่ายให้ดูจากข้างในอ่ะ แต่ข้างนอกตรงนี้เราก็เห็นนะ เพราะมันแลบ แลบแรงมาก มันเกิดจากการ spark ตรง แปรงถ่านข้างซ้ายที่มัน สัมผัสกับทุ่น ทุ่นมอเตอร์ข้างใน จุดนั้นแหละที่มันเป็นนะ อ่า เราทำสิ่งที่เราทำนะ คือทำความสะอาดทุ่น แต่ดูแล้วทุ่นมันไม่เกี่ยวเลยนะ แต่เราทำความสะอาดเลี่ยมเลยนะ เอาใช้กระดาษทรายเบอร์หกร้อย หกร้อยขัด นะ เอากระดาษทรายไปจี้ จี้ตรงทุ่นอ่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องถอดนะ เพราะถอดแล้วเดี๋ยวใส่ศูนย์ไม่ตรง มันจะฝืด นะ พอ เอามือซ้ายจี้ไว้ตรงทุ่นนะ มือขวาแล้วก็หมุนตัวใบพัดข้างล่างอ่ะ ให้ทุ่นมันหมุนอ่ะ แล้วมันก็สะอาดเลี่ยมเลย จุดที่หนึ่งนะที่ทำนะ อ่า ตัว C เราเช็คแล้วไม่เป็นไร ตัว C ไม่มีปัญหาที่เป็น spark killer ที่จะไปทำให้เกิดการ spark ไม่เกี่ยวกันนะ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญคือ ตัวแปรงถ่านข้างซ้ายเนี่ย มันไม่ค่อยเรียบ เราก็เลยถอดออกมาแล้วก็ ใช้ ตะไบกลมนะ ตะไบกลมแล้วก็ ขัดให้มันลึกเข้าไปหน่อยหนึ่ง ใส่เข้าไป นะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราทำคือ ตัวทุ่นข้างในที่มีบูชสองข้างอ่ะมันฝืดมาก พอมือหมุนแล้วมันไม่ค่อยคล่องมันฝืด พอมันฝืดแล้วมันกินแรงไง พอมันกินแรงเยอะแล้วมันก็ทำให้เกิดประกายไฟตรงแปรงถ่าน เราก็ใช้โซแนกฉีด คือต้องถอดนะ เนี่ยต้องถอดตัวนี้นะ เนี่ยต้องถอดหัวนี้นะ หัวนี้เวลาหมุนนี่เขาหมุนทวนเข็มนาฬิกา เวลาถอดก็ต้องถอดทวนเข็มนาฬิกานะ ก็คือเอา คีมล็อก ถอดใบพัดข้างล่างออกก่อนนะ มันมีใบใบพัดระบายความร้อนอยู่ตัวหนึ่ง ให้ถอดใบพัดออกแล้วใช้คีมล็อกใช้ผ้าจับเลยนะ ใช้ผ้าจับแล้วคีมล็อกจับแน่นเลยนะ แล้วก็หมุนซ้ายตัวนี้ แล้วมันสามารถที่จะเอามอเตอร์ออกมาได้ พอมอเตอร์ออกมาได้ใช้โซแนกฉีดบูชหน้าบูชหลังทั้งทั้งสองเลย แล้วก็หมุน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 ให้มันสะอาดขึ้นอ่ะ ทีนี้หมุนติ้วเลยเนี่ยเห็นไหมหมุนติ้วเลยเนี่ยเห็นไหมหมุนติ้วเลย เพราะทีแรกเนี่ยหมุนอย่างนี้ยังไม่ค่อยจะไปเลย หมุนนี่ไม่ค่อยจะไปเลย ตอนนี้หมุนติ้วเลยไหมจริงๆมันต้องเป็นแบบนี้นะถ้ามอเตอร์นะ ทีนี้มันจะไม่กินแรง แปรงถ่านจุดที่มันสัมผัสกับทุ่นมันก็จะไม่เกิดการ spark นะ โอเคลองเครื่องกันเลย ปกติตรงนี้จะเห็น spark เลยนะ ข้างนอกเห็นเลยนะ ไฟมันจะแลบเพราะมันสว่างมาก จุดเนี้ย จุดนี้พอดีเลย เนี่ย ไม่ไปละ ใช้ได้แล้วนะ
มีอีกอาการหนึ่งนะ ถ้านะ ถ้าของใคร พอใช้ไป นานนิดนึงแล้วเกิดควัน ขึ้นเลยนะ คือมอเตอร์มันร้อนแล้วเกิดควันขึ้นเลยนะ ไอ้นั่นคือสาเหตุของทุ่น เสีย ขดลวดข้างในมันขาด ต้องไปพันนะ พันขดลวดของทุ่นหกร้อยบาท ถ้าพันขดลวดข้างนอกที่เป็นมัดข้าวต้มมันนั้นน่ะสามร้อยอาจจะมัดข้าวต้มไม่ค่อยเสียหรอกเพราะเส้นขดลวดมันใหญ่มาก แต่มันจะเสียตัว ทุ่นข้างในเพราะ ขดลวดมันเล็กมากนะ และโอกาสที่มันจะขาดมี นะครับ พอใช้นานๆแล้วมันร้อนแล้วก็ ควันขึ้น ถามว่าคุ้มไหม ไม่คุ้มนะ ถ้าเราไปพันหกร้อยทิ้งเลยดีกว่า เพราะว่า ไปซื้อยี่ห้อ ที่มันถูกๆหน่อย เครื่องปั่นเครื่องสองร้อยกว่าบาทเอง คุณพันหกร้อยนี่คุณซื้อได้เกือบสามเครื่องเลยนะ ก็ ลองดูนะครับผม
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่ช่วยแชร์และกดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ สี่ ขั้นตอนควบคุมด้วยไมโครโปรเซสเซอร์อัจฉริยะ Sujiko
จะมีเสียงเตือนหลังเปิดเครื่อง จากนั้นเครื่องก็จะเข้าสู่ ระบบ auto flush น้ำทิ้ง เป็นเวลา สิบแปด วินาที แล้วเครื่องก็จะเข้าสู่ โหมดของการกรองน้ำปกติ หรือ Purify มีระบบ เตือนเมื่อไม่มีน้ำ มีสัญลักษณ์ของซอส เตือนว่าไม่มีน้ำเข้าเครื่อง มีระบบควบคุมการตรวจเช็คค่า ที ดี เอส ของน้ำได้ สี่ พี พี เอ็ม
ผลการตรวจเช็คน้ำ อาร์ โอ จากเครื่องกรองน้ำ Sujiko มีผลดังนี้ น้ำประปาเข้ามีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีคลอรีน น้ำ อาร์ โอ ไม่มีตะกัน ค่า ที ดี เอส อยู่ที่ หนึ่ง พี พี เอ็ม จึงเป็นเครื่องกรอง อาร์ โอ คุณภาพสูง เครื่องกรองน้ำ Sujiko สี่ขั้นตอนเซลล์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท จาก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ห้าเครื่องสุดท้าย รับประกันอะไหล่ทุกชิ้น ยี่สิบห้า เดือน จะคืนค่าส่งหากมีการส่งซ่อม แถมไส้กรอง พี พี สิบ นิ้วทั้งหมด สี่ อัน แถมที่เปิดกระบอก สิบ นิ้ว แถมน้ำยาเช็คคลอรีน แถมน้ำยาเช็คตะกัน แถมถังแรงดัน สามจุดสอง แกลลอน แถมก๊อกน้ำสเตนเลสอย่างดี สามศูนย์สี่ ไม่เป็นสนิม โปรโมชั่นเพียง ห้า เครื่องสุดท้าย ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ค่าดูแลรักษาแสนจะถูก ระยะเวลา สอง ปีหรือมากกว่าเพียง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ
ขายอะไหล่เครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ ราคาถูกสนใจติดต่อไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ ค่าส่ง ยี่สิบ บาท โดยมีรายละเอียดของอะไหล่ ราคาและรูปภาพตามที่แสดงในตารางนี้
สั่งซื้อได้ที่ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ